อนุญาตนะคะ
แหนม
ร่วมรับประทานอาหารกับผู้นำอชของเรานะคะ วันนี้ เปลี่ยนสถานที่กินข้าวเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่กำไป
สองมาเลย
กินข้าวกินข้าวจ้าเพื่อนๆมาแล้วหนึ่งชุดค่ะทุกคน นี่ตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องสิกินอยู่ในหัวในสวนหรืออยู่ใน ร้านค้าก็ตำบักหุ่งคือเก่า
บ่ได้กินง่ายดอก
เห็นบ่ฮะนี่ ปิ้งไก่ค่ะ
น้อยอันคนหมูกได้สิขาแม่
ไปส่งอยู่ใส่
อันนี้หิวแห้งอันนี้
เขามาเอาเอง
หิวแห้งค่ะ
ไม่แน่มันคนเดียวโซ่
หิวแห้ง
ก็ต้องอย่าง
หิวแห้งค่ะ
ใช่ไหม
คนหมกสิขาหมู
เนาะทำนี่เนาะ
ตำถั่วพี่น้องแซ่บ
เดี๋ยวไปไปก็
แกงหน่อไม้ค่ะเห็ดเพาะ
ขึ้น
นี่
โตพูดอ่ะไว้นี้แล้ว
ลวกผักน้ำนำ พี่น้องเอ้ย พากันอันว่าเขาเขาเมืองว่าจะมากินเขาอยู่เมืองพี่น้อง เนี่ย สภาพอาหารอยู่เมืองคือกันบ่แตกต่างค่ะพี่น้องจ้าก็อยู่ในบ้าน
คือเก่า
คือเก่าเนาะอีหลีเด้สิกินอยู่เมืองหรือสิกินอยู่นาก็คือเก่าเนาะ
เราว่ามันก็รู้ว่าแมนบอลนี่
ตำบักหุ่ง
เออว่า
ตำคือ
เอาที่เขามัน
โอ้
เก่า
รู้สิกินล่องเบิ่งรู้กิน
ยใส่พิวเตอร์นี่เด้ออย่าขากันเด้อ
<laughs> สดสด
ข้าวน้องชายเด้อ
อันนั้นอันนั้นประธานค่ะ
เขาจะบอกวิธีข้าวแข็งนะ
อันนั้นนะประธาน
บอกกับบอกแข็ง ก็ไม่แข็ง
ประธานคือพี่จุติอุปหารนะคะ
ค่อยลวกนะ
ผู้นำอช
ถ้ามาถ้ามาปกติแหละ
อำเภอเมืองมุกดาหารนะพี่น้องทุกคน
ถ้า ตื่นตื่นมาถ้าเปิดแก๊ส
แสบเลยจ้าพี่น้องอามา
เปิดน้ำเสร็จ ข้างข้างหมอฮ้อนๆน่ะ
แสบแสบจ้าพี่น้องเชิญแสบจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องทุกคนจ้า
ไม่ให้มันฮ้อนซะก่อนใช่ใช่ให้มันเดือดปุดๆให้เรากายคนสุดท้ายเขาซื้อเขาใส่น้ำแข็ง
กินข้าวเที่ยงร่วมกันจ้า
นั่นเลยเจ้าอย่าเห็ดจักเถื่อบาดเสียดายเขา
พี่ประสิทธิ์พี่
มันนี่เจ้ากระเทน้ำมาเฮาออกแล้วเฮากระเทน้ำฮ้อนๆลวก
นี่ผู้นี้หิวแห้งค่ะกินก้อนโม
แล้วก็คนคนคนประมาณห้านาทีไม่ก็แล้วแต่เราเดินไปเดินมาอืมถึงเติบ
แสบคักแสบแน่ <laughs> กินกันโม นะค่ะทุกคนลงมือได้พี่น้องทุกคน
พอกะว่ามันมันไหลมันยัง
ไม่ได้กินไม่ได้
จวดแสบ
แข็งอยู่นะก็ลวกเลยนะ
กินข้าวเช้าเนาะ
ฮะบ่ได้กินข้าวเช้า
บัดนี้เขาก็ย่างไปย่างมา
โอ้แต่อีตนซาด
คนแล้วคนอีกบัดนี้กับป้าไว้อยู่หันกระเท
เอากินจันกันวางสั่นลงมือซะ
เทน้ำออกล่าง
แสบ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 
ล้าง
ไม่ไม่เสียเวลาก็จริงแต่มัน
เลย
ผู้ซอยกินไหมผู้ซอย
อ่อน ทำยังไง
ผู้ซอยก็ได้
ลวก
อ่ะทุกคนทานข้าวค่ะทุกค
ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วต้มน้ำเลย แล้วก็บีน้ำเข้ามาเราออกแล้วเราก็ลวกลวกแล้วก็ย่างไปข้างหม้อหนึ่งไหม้บาดนี้อันห้าที่หนึ่งนะ
น นี่ค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน
พอดีกับมันทดมือออกเด้อไทยแล้วนะมาล่างน้ำออกสีน้ำ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
อยู่มันบ่กินอะไรสิให้ย้ายโต๊ะสิบรรยายผู้ที่กินสิกิน
สิกิน ให้กิน กินกิน
เอาแซว